ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง <coughs> พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับตามความฝันของเจอย่างครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยข้อแห่งพี่น้อง เอฟ ซี ยามมื้อเช้าช่วยช่วงบ่ายๆไหมมันเป็นยามมื้อเช้า <laughs> บรรยากาศยามบ่ายๆได้ยินว่าฝันดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะว่ากะเพราะท่านได้เว้าสู่พี่น้องฟังมื้อนี้มีโอกาสก็เลยสิได้เว้าสู่พี่น้องฟังว่า ฝันดีครับได้ยินว่าฝันดีฝันแนวใดสิพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเขาไปฟังเจอย่างเพิ่นเว้าเพิ่นจาเบิ่งว่า มีแนวทางฝากตอนพี่น้องเพิ่มเติมบ่ว่าวันที่ สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้ำแหน่พี่น้องฝากกดกระดิ่งติ้งติ้งไว้นำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางช่องแหล่พารวยครับ ไปบ่หลายสีย้ายห่างครับพี่น้องครับไปฟังเจเอียงเพิ่นบอกเป็นจา เพิ่มเติมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเชิญครับ สวัสดีเจเอียงครับสวัสดีเจเอียงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ อ่า
นี่ว่าฝันดี
แมน ฝันมังกรแจ้งเลยจ้ะ
ฝันนครจิตแจ้งนี่ดิ
หลังจากที่ตองวดตั้งตั้งตั้งงวดตองวดมาเนี่ยยังฮะเราเคยฝันจักกะเถีย
อ่า
ฝันเป็นจำบ่จำบ่ได้เป็นยังบ่ได้จักเถียมีเมื่อคืนนี่แหละจำได้แม่นเลยจ้ะ
พอดีมื้อนี้ว่างแล้ว
แมน
เว้นว่าง
เอ่อฝันแค่นิดเดียวเองจ้ะแต่มาหังหังจำได้แม่น
ปิดร้าน
ก็เลยอยากเอ่อมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
พอดีมื้อนี้บ่ได้ขายของปิดร้านพอดีพี่น้อง
แมน
เดี๋ยวเลยสิเว้าจาสู่พี่น้องฟัง
แมน เราก็เลยอยากเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์แบบว่าบางคนก็จะมีประสบการณ์แบบนี้ ก็จะได้มาคอมเมนต์บอกหมู่นะจ๊ะเด้อมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาบอกหมู่ว่าเคยฝันแบบนี้มันเป็นตัวนี้เคยฝันแบบนี้มันเคยออกตัวนี้อ่ามันสิสิตีเดียวเจ๊ยังสิตีถูกบ่อ่าถ้าบ่ถูกก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปก็ได้นะจ๊ะเด้อ
อ่า อ่า อ่าพี่น้องแฟนคลับเคยฝัน
อ่า แม่น เอ่อคือเขาฝัน เอ่อฝันว่า เขาไปเขาย่างไปมองใดมองหนึ่งที่ที่เป็นเป็นเหมือนค่ายวงเวียน วงเวียนที่เพิ่นมาเป็นอ่าวงเวียนกลม ยืนเพิ่นยืนสง่ายหันหน้าทางทิศตะวันออกเนี่ย
อ่า
เอ่อเขาก็เลยเขาก็เลยสิย่างไปกราบเพิ่นทางด้านหน้า
อ่า
เขาเรากำลังสิย่างวนออกไปทางทางด้านหน้าของเรา
อืม
ที่เรายืน เขาก็เลยย่างไปทางแล้วไปฮอด รถมีผู้หนึ่งย่างมาก่อนเขา ย่างมาทางด้านหน้าของล้อแปดจ้ะที่เพิ่นยืนทั้งแท่นสูงๆอ่า
อืม อ่า
ปัญหาเขาอัน เบิ่งคักๆรถเป็นล้อเก้าจ้ะ
อ่า
เป็นล้อเก้าย่างไปหาล้อแปดทางหน้าด้านหน้าเลยจ้ะ เขาทันละฮอดด้านหน้าแต่ว่าเพิ่นน่ะฮอดก่อนเขา
อ่า
วันนี้แล้วเลยได้ยืนขึ้นเบิ่งอันรูปปั้นล้อแปดแล้วก็ยืนแงนเบิ่งแบบนี้แหละจ้ะ แล้วก็แงนขึ้นไปเบิ่งวันนี้ล้อแปดอยู่ข้างบนน่ะ ที่ยืนอยู่ข้างบนน่ะก็เลยทรงก้มหัวลงมา
อืม
ก้มหัวลงมาแล้วบอกกับอัน เอ่อล้อเก้าว่า อ่าเจอกันสักทีนะน้องพี่เพิ่นว่า
อืม
ผู้ล้อแปดน่ะว่าผู้ล้อแปดน่ะ บอกกับล้อเก้า
อ่า
เจอกันสักทีนะน้องพี่เพิ่นว่าล้อแปดก้มหัวลงมา พอดีว่า ล้อแปดบอกซั่นแล้วเราก็ยืนขึ้น ยืนตรงขึ้นล้อเก้าที่ยืนอยู่ข้างล่างน่ะจ้ะ ลอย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 ขึ้นไปหาล้อแปด
อืม
เป็นลอยเวิ้งเวิ้งเวิ้งขึ้นไปเลยจ้ะเป็นเป็นยืนตรงๆแต่ว่าลอยเวิ้งเวิ้งเวิ้งขึ้นไปเลยขึ้นไปยืนเพียงล้อแปด อ่าว่าย่างเอ่อเข้าไปใกล้ล้อแปดน่ะจ้ะแล้วก็กอดกันจ้ะ
อืม
กอดกันแล้วดีใจแล้วยิ้มให้กันจ้ะ
ยิ้มให้กันติ
เอ่อเหมือนเหมือนแนวแนวเพิ่นบอกเว้ากันว่าเพิ่น มาพ้อกันสักทีเพิ่นสิว่าจ้ะจ้ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยขึ้นไปกอดกัน ผู้ล้อเก้าอยู่ข้างล่างน่ะก็เลยลอยขึ้นไปหาล้อแปดอยู่ข้างบน
เออ
ลอยขึ้นไปแล้วก็ไปเลยไปกอดกัน
อืม ร้อยกอดกันติ
แม่น อ่าเฮาก็ฝันแบบนี้ล่ะเท่านี้ล่ะจ้ะ
ประสันคอรอ
แต่ว่าแม่นสั้นๆแต่ว่าหั้งจำได้แม่นจ้ะ
อืมได้ใจความ
จ้ะแต่ว่าหน้าตาเพิ่นนี่อิ่มเอิบหมดทุกคนเลยจ้ะ
อ่า
เป็น เป็นอิ่มเอิบเป็นแดงตรงเต็งเลยหน้าเพิ่นน่ะ เอ่อเฮาก็ตีเป็นเลขจ้ะ
อ่า
รอบก่อนที่มันออกห้าศูนย์เฮาก็เคยฝันเห็นล้อเก้า
อ่า
เฮาเน้นที่เก้าแปด
อ่า
บ่ออกจ้ะ
มื้อนี้ บ่ได้สิเน้น
คือ เอ่อแม่นคือจังรอบก่อนที่เฮาฝันเห็นน่ะคือจังหนึ่งธันวา มันเป็นวันเกิดของเราวันที่ห้าธันวา
อ่า
บัดนี้เราน่ะสิ้นพระชนม์แล้ว แล้วเราก็ต้องเป็นศูนย์ ก็เลยเป็นห้าศูนย์
อืม
ก็จับถูกอยู่จ้ะ เอางวดนี้ด้วยกันทั้งทั้งสองทั้งสองพระองค์เนี่ยจะสิ้นพระชนม์แล้ว
อ่า
ก็เลยจะเป็นศูนย์ เจ๊เอี้ยงนี่เลยตีสิตีให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อว่า อ่าผู้ใดตีเป็นแบบเดียวกับเจ๊เอี้ยงก็ ก็คอมเมนต์มาผู้ใดอ่าว่าจะเป็นตัวใดก็บอกมาจ้ะ อ่าให้ได้รู้จักนำกัน
เป็นแนวทางฝากตอนหาบ่
แม่นแม่น
ท่านมีแนวทางเนาะ
แม่นอ่าเพิ่นสิ้นพระชนม์แล้วเฮาสิตีเป็นเก้าเป็นศูนย์จ้ะ เป็นศูนย์แล้วก็ รัชกาลที่เก้านี่ก็เป็นเก้า รัชกาลที่แปดก็เป็นแปดนะจ๊ะ ก็ตีจ้ะ แล้วก็เป็น เก้าแปด เก้าศูนย์ แปดศูนย์ จ้ะ
ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หามหามหามีหาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องเนาะ
จ้ะ แม่น อ่า อันนี้คือตัดเล่นจ้ะ คือตัด
ศูนย์เก้าแปดเนี่ยตาลีเนาะ
แม่น ตัดเลยนะจ้ะ ตัดเป็นสามประตูไป
ส่วนเลขสองตัวมีเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์แปดครับพี่น้องตัดออกมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ ตัดออกมาแล้วได้สามตัวนี้แหละจ้ะ
กลับไปพิจารณาเอา
อ่าเอ่อ คือ คือศูนย์นี่เจ๊เอี้ยงตีเป็นอัน คือเพิ่นสิ้นพระชนม์แล้วเพิ่นเป็นศูนย์
อ่า
เพิ่นเป็นศูนย์ บัดนี้เพิ่นเป็นรัชกาลที่แปดกับที่เก้า ก็เลยเป็นศูนย์แปดเก้า แต่มาเราก็ตัดเล่นจ้ะ
อ่า
ผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ อ่า ใต้คลิปนำเด้อจ้าเด้อ
คอมเมนต์มาบอกกันว่าเป็นตัวไหน
ค่ะแม่น
แนวทางตัวนี้แมนบอ
ค่ะ
บอแมนกับไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ลังเสียหาพี่น้องเคยฝันเจยังกับเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี หลังจากที่ฝันมือฝันสิแจ้งนี่
แม่น
มือนี้ปิดร้านแล้วก็เลยมีโอกาสได้เว้าสุดได้เว้าได้จาให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเพิ่นฟังนำ
แม่น
ลังเสียตรงจิตตรงใจกันแต่ไปลองไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางของเจ๊เอี้ยง ตัดออกมาครับพี่น้องเป็นศูนย์เก้าแปดเลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
ตัดออกมาก็จะเป็นเก้าแปดเก้าศูนย์แปดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้เป็นความฝัน
แม่น
ความฝันจะไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง
ค่ะ พิจารณาลองเบิ่งจ้ะ
มามีโชคมีหมานำกัน
ค่ะเพราะว่าแต่เก่าคันฝัน อ่า สั้นๆ แล้วก็จะได้ใจความแบบนี้น่ะสิเป๊ะเลยจ้ะ
อ่า
จั่งใดก็
ตัวเลขด้านข้างกันฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซีครับ
ก็ตีมาเด้อจ้ะเด้อ
ขอบคุณเจยังครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊เอี้ยงงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ่ทันได้ฝันจะแท้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาก็สิมาลืมฝันมื้อนี้แหละครับพี่น้องมื้อคืนฝันขอนสิแจ้งมื้อเช้านี้พอดีครับมื้อนี้บ่ได้ไปทำบ่ได้ค้าขายบ่ได้ขายของปิดร้านเพิ่นก็เลยถือโอกาสเอาความฝันที่ฝันมื้อเช้านี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับแฟนช่องฟังมักกันจะตามน้ำเพิ่นครับพี่น้องบ่มักกับผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเจเอียงเป็นแนวทางครับพี่น้องย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นมักกันจะตามน้ำเพิ่นตัวเด็กแนวทางครับหลายๆมีหลายทางเลือกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายทางเลือกหลายอาจารย์หลายสำนักลังเทือเจเอียงเป็นอีกสำนักหนึ่งพ่อสี่ไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางฝากด้วยนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้เหลือพารวยเพื่อในการทำงานครับพี่น้องสิปีใหม่เนี่ยครับพี่น้องใกล้ปีใหม่ละหาไม่โชคไม่ใช่กะสิ เฮงๆสปีใหม่ครับพี่น้อง ฝากด้วยนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เสียดายล่าล่วงไว้ซ้ำนี้สักวัน กะผมก็จะอย่างบุญกุศลใดได้สั่งสมบุญมาหนุนทรง เอฟ ซี ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดี ในวาระปีใหม่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เดินทางไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัย ท่านใดที่กำลังเจ็บกำลังป่วยกำลังลำบากก็ขอให้ดีขึ้นครับพี่น้องท่านใดมีความสุขก็ขอให้ มีความสุขในวาระปีใหม่นี้ขึ้นนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มีโชคมีหมานกันสุขสุขคนพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับพี่น้องครับ